สวัสดีค่ะ เจอกับนวลหล้านะคะ เช่นเคยก็ต้องมีงานมงคลนะคะ งานบุญนะคะ เช่นวันนี้ก็อยู่ที่เดือลอเหนือนะคะ มา งานบุญ <laughs> งานขึ้นบ้านใหม่ของพี่แป้งนั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะพา FC ไปชมบรรยากาศนะคะ ไม่ได้มาเดือลอนานแล้วเนาะ <laughs> แล้วก็ไม่ได้ลงคลิปหลายวันแล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศข้างในกันค่ะ นี่ ด้านนอกบ้านพี่แป้งนะคะ บ้านใหม่ นะคะ บ้านหลังเดิมนะคะ เชื่อว่าหลายคนคงจะติดตากันอยู่นะคะ บ้านทรงดั้งเดิม เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นบ้านใหม่กันแล้วนะ บ้านสมัยใหม่กันนะคะ หมดแล้ว เช้าๆก็จะมีญาติพี่น้อง แล้วก็เพื่อนๆนะคะ มาช่วยกันเตรียมกับข้าวอาหารต้อนรับแขกที่จะมาใน ประมาณ 10 โมง 11 โมง หรือว่าเที่ยงเนี่ยแหละ เราก็เตรียมไว้ก่อนนะคะ แต่ละคนนะคะ ตื่นเช้าๆ ไม่ได้แต่งหน้า หน้าสดกันหมดนะคะ นี่ ก็ เริ่มจาก นะ ขึ้นบันไดไปเลยนะคะ แม่น้อยนี่รีบร้อนนะคะ อยากให้ขึ้นไปถ่ายบนบ้านเร็วๆนะคะ <laughs> ด้านในใต้ถุนบ้านนะ ก็จะมีห้องนอนสองห้องนะคะ ก็เป็นแบบสมัยใหม่อะแหละ ขนาดว่า หน้าต่างก็เขาก็ใส่แบบสมัยใหม่ มุมนี้แม่ครัวกำลังสับไก่นะคะ ก็ไปถ่ายบันหวาน ไปถ่ายวิดีโอบันเขาอะ เก็บภาพบรรยากาศเอาไว้นะคะ งานขึ้นบ้านใหม่ งานบุญของพี่แป้ง นายอดนั่นเอง นี่ บนบ้านนะคะ ก็จะมีแต่ สว ทั้งหญิงทั้งชายนะคะ คนในหมู่บ้านนั่นแหละ มาเตียววะ <laughs> นะคะ สูงมากนะคะ บ้านหลังใหม่เห็นหมดเลยหลังคาบ้าน ก็ถ้าแดดไม่ร้อนก็ปลอดโปร่งดีนะคะ แล้วก็ข้างในสืบชะตานะคะ <laughs> นี่ในบ้านนะ ห้องนอนสองห้อง อุมาเดียวว่านอนนี่เนี่ย เน้นนะจากวัดแล้วก็จากบนพระธาตุนะคะก็จะมาประมาณกี่รูปอ่ะ
คาโตภาวิโตภาวิ
10 รูป
โพธายนิปานยสังวัตันเตธรรมวิจยสังโฆสังโฆโคมุกลานมยาสโมโคมุกลานมยาสมาตคาโตภาวิโต
ตอนเช้า นี่พี่เพนนะคะมาจากกรุงเทพ ก็มาเยี่ยมหาแม่น้อยนะคะ
ปัสสติสังโฆสัง
แปลงนายอดนะคะ
มยาสมาตคาโตภาวิโตภาวิกโตอภิญญายสัมโพธายนิพพานยสังวัตันเตสมติสังโฆสังโฆโคมุกลานมยาสมาตคาโตภาวิโตภาวิตคาโตภาวิโตภาวิกโตอภิญญายสัมโพธายนิมยาสมาตคาตาภาวิตาภาวิกตาอภิญญายสัมโพธายนิพพานยสัมวัตันเต
แล้ว
วะโพสังฆาตปตุกตาโพสังฆาติธรรมโหตาลนิโยปุเนวะตตุสัจยสัมปยานิภเวเว มายติสายา สัพพะตุปยานาเตเตสัพพะ เตตกินายติสายาตานาสัพพะตุปยานาเตเตสัพพะสัมปตันติอภิมายติสายาตานา
โอ้ปลอดโปร่งนะคะเห็นหมดเลยสูงมาก นี่ด้านล่าง
ยาสเตตสิกานาปกันตานาอุตเกวาทะเลวานานาอิสายกตาจตุยาราคายอวิหิสายปาสุวิหารายาติสุขิตาภวันตุสัพพรัตนาอุสตังอุตมังวรังอาหุนยังปาหุนยังสัพพเตเตนะโสตินานาสันตุปัตวาสเปโรกาอุปสเมนตุเตเปชัจจังเทวมนุสานังกตุกากิติกังระสังอภิรังระวนันเทวสัพพยาติวินาสันตุเอกาติติจตุปัญจสัจจตาตินังตถายาทุกขาปมุญจันติชีวิตานังตตันตุเตชีวิตานังตตันสัสสะอายุวันนังสุขังพลังชีวิตานานุภาเวนะหุนตุเอ
นั่นก็เป็นบรรยากาศนะคะบนบ้านนะคะ ตอนเช้าก็นิมนต์พระสงฆ์มาสืบชะตานะคะ ก็ทำบุญขึ้นบ้านใหม่พี่แป้งในวันนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวสักพักก็จะมีแขกนะคะ นอกหมู่บ้านบ้างในหมู่บ้านบ้างนะคะ ที่เชิญเขานะ ก็จะช่วยกันเตรียมกับข้าวอะไรต้อนรับนะคะ ตอนนี้ ก็จะเก็บภาพบรรยากาศนะคะ ให้ชมอีกที สดยิ่งกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว สาวจันนวล เตรียมสับไก่นะ แม่ครัวนะคะ กินข้าวก่อน <laughs> แม่ครัวกินข้าวก่อนเดี๋ยว นะแขกมาค่อยต้อนรับแขกอีกทีหนึ่ง <laughs> กินข้าวเช้านะคะ คนในหมู่บ้านกิน หลังจากที่ตื่นเช้ามานะคะ ไปช่วยกันเตรียมกับข้าว แล้วก็ทานข้าวเช้าเสร็จนะคะ <laughs> ก็นวลล่าก็กลับมาบ้านนะคะ มา อาบน้ำแต่งตัวลงไปอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะไปต้อนรับแขกนอกหมู่บ้านนั่นเองนะคะ ตอนนี้มาเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วก็นี่ ได้ยินเสียงเพลงแว่วๆมาตั้งแต่เมื่อกี้ละ ไปบ้านพี่แป้งกันต่อเลยค่ะ นี่ อีกหน่อยก็ คงจะรื้อทิ้งอีกแล้วนะคะ บ้านทรงเก่า ทรงดั้งเดิมไม่มีให้เห็นแล้วล่ะ เส้นทางที่คุ้นเคยนะคะ ทางหลังบ้านนวลล่าจะมีเส้นทางเดิน ถนนเดินแคบๆนะ อีกกี่ปีเนาะจะอยู่อีก จะอยู่ถึงอีกกี่ปีเนาะบ้านทรงเดิมๆแบบนี้ เมื่อวานฝนตกนะคะทุกคน เมื่อวานเชียงตุงฝนตก ฟ้าร้องฟ้าแลบใหญ่เลย เช้าเช้าเชียงตุงก็ อากาศเย็นอยู่นะคะ หนาวเย็นอยู่17-18 องศาอยู่ แดดเริ่มร้อนนะคะ มีทั้งหมวก มีทั้งร่ม <laughs> เมื่อวานฝนตกยืมร่มพี่แป้งเข้ามา วันนี้เอาไปส่งเขานะคะใส่หมวกมาด้วย วันนี้วันที่6นะคะ วันดีช่วงนี้ มีแต่งานบุญงานมงคลงานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่ ไฟฟ้าดับ เมื่อวานฝนตกไฟฟ้าดับ เพิ่งจะมานะคะ ไฟเพิ่งจะมา วันก่อนก็ไฟดับไปเป็น 4-5 วัน หลังจากแผ่นดินไหวนะคะ เสาไฟล้ม แขกเรือเต็มเลยนะคะ นักร้องก็อยู่หลังเวทีเนี่ย
คิดจักเอาตัวใจมาตายอย่างโล
เจ้าของบ้านใหม่ สาวๆ เขาประชุมอะไรกันไม่รู้นะคะ ได้ข่าวว่าจะไปรำวง รำวง คนที่ดื่มเก่งนะคะ กินเก่งนะคะ ร้องเพลงเป็น สนุกสนานคุ้ม งานบุญเชียงตุง โอ้ ป้าเพียรมาแล้ว โอเค สาวๆ ก็จะไปรำวงเนี่ย ไปรำวงเมืองขอนเนี่ย โอเคค่ะ บ๊ายบาย <laughs> ตอนนี้นวลหล้าก็เดินขึ้นมาที่บ้านแม่น้อยอีกแล้วนะคะ เพราะว่าบ้านของน้าอยู่ไกลกัน ต้องเดินขึ้นมานะคะ บ้านแม่น้อยอยู่ติดวัด เหนื่อยนะคะ ถ้าแดดร้อนนี่จะยิ่งกว่านี้อีกนะคะ วันนี้ก็รู้สึกว่าหมอกเหมย เหมือนฝนจะตกนะคะ เดี๋ยวสักพักนวลหล้าก็คงกลับแล้วล่ะ มาช่วยเขา ประมาณนี้ นวลหล้าขึ้นมาบ้านเพื่อจะมาเอากระเป๋าเสื้อผ้านะคะ เอามาเปลี่ยนเมื่อวาน เดี๋ยวจะติดรถพี่แสงเขากลับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูเก็บเกี่ยวกระเทียมนะคะ เมื่อกี้ก็ <laughs> ญาติพี่น้องที่ท่าขี้เหล็กเข้ามางานพี่แป้งเขาเนี่ยแหละ เขาซื้อกระเทียมไปนะคะ กิโลละ น่าจะประมาณเท่าไหร่อะ 5,000 จ๊าดหรือ 6,000 จ๊าดเนี่ยแหละ ก็ตกเงินไทยอยู่ประมาณ 40 บาทนะคะ กิโลหนึ่ง หอมแดง หัวหอมของทางนี้นะคะ ไม่ได้ไปเที่ยว ไม่ได้ไปทุ่งนา ไม่ได้ไปดูนา ก็นานอยู่นะ ไม่ได้ไป <laughs> ดูทุ่งนานะ อยู่แต่บ้านสวน มาช่วงนี้เขาปิดเทอมพม่า ก็เลยสอนภาษาไทยเขินให้เด็กๆนะคะ ประมาณ 2 เดือนกว่าหรือ 3 เดือนนะ <laughs> ตอนนี้ญาติพี่น้องทางฝั่งแฟนนะคะ น้องห้องก็เพิ่งมากันนะคะ แขกก็ยังมาเรื่อยๆ อยู่นะคะ แขกก็ไม่ ไม่ค่อยเยอะแล้วนะคะ <laughs> แต่ก็ยังถือว่าเยอะอยู่ ไม่ค่อยมากันแล้วนะคะ ตอนนี้ก็แขกกำลังอยู่ตัว ของกิน อาหารการกินก็ถือว่าเหลือนะคะ <laughs> คนร้องเพลงก็ไม่มีแล้ว หิวข้าวกัน กินข้าวกันหมดเลย มันดื่มได้ที่นะคะ มัน แม่น้อยกับแม่เสี่ยวนะคะ เสี่ยวกันตั้งแต่เด็ก เสี่ยวยังแข็งแรงยกเหล้าอยู่เลย พี่เบน เอามุกลินไปไหน มุกลินอะ ตอนนี้ก็ขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ เก็บภาพบรรยากาศมาฝาก FC เท่านี้นะคะ อย่าลืมติดตามช่อง Noonlar Kengtung ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ